เนี่ยเป็นการใช้ เป็นการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถ ตามความ จำเป็นของวิบากจริงๆเลย นะคนใส่ใจทุกข์ ไอ้ที่ไม่เข้ากรรมฐานไม่เห็นเดินมากมายอย่างนั้น นะออกแต่ขี้เกียจเดินซะด้วยซ้ำไม่มีอะไร เดินเนี่ยมันแก้รำคาญได้ อยู่ในอิริยาบถนิ่งๆนั่งยืนหรือนอนน่ะมันรำคาญแล้วก็คอยรับรู้ไปเรื่อย นะ ลุกนั่งอะไรก็ได้ซ้ำๆซากๆนะครับพอเกิดปวดเกิดเมื่อยขึ้นมาให้การเดินมันผ่อนคลาย ความเบื่อหน่ายไอ้ที่ซ้ำๆซากๆอันนั้นได้ และดูอาการเดินก็รู้แล้วในเวลาเดินตาก็มองนั่นมองนี่ไป เพลินซะด้วยซ้ำ
บาง กรรมฐานอื่นๆที่มีอยู่ปัจจุบัน ทำให้เกิดความรู้สึกตัวได้ไหมมี
กรรมฐานอื่นนะครับ
ที่ที่มีมีอยู่ทั่วๆไปอย่างนี้
ที่กำลังปฏิบัติในเวลานี้
ใช่ใช่
ไม่น่าจะมีนะปฏิบัติอย่างนั้นไม่น่าจะมีความรู้สึกตัวหรือท่านอาจารย์มหาเห็นยังไง ไอ้ที่เพ่งลูกแก้วอะไรต่ออะไร คนมีความรู้สึกตัวจะไม่ทำอย่างนั้น
ส่วนมากก็มุ่งไปหาความสงบ
อ่าความสงบไม่ไม่มีความรู้สึกตัวอย่างอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าแม้นิยมทำกันจัง นะ แต่ว่าไม่ใช่ลักษณะที่พระพุทธเจ้าสอน ของพระพุทธเจ้าสอนนั่นนะครับ มีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา นะเกี่ยวกับว่า ไอ้ลมหายใจเนี่ยมันยาว หรือว่าสั้น เข้าหรือออก ไอ้นี่ไม่มีเลย ใจไอ้ใจนะก็ขึ้นอยู่กับคำบริกรรม แต่ว่าไม่ได้สนใจอยู่ที่ลมจึงไม่รู้ไงสนใจอยู่ที่คำบริกรรม นะซึ่งเป็นบัญญัติแต่ของท่านไม่ใช่อย่างนั้น นะ ให้มีสติตั้งอยู่จับลมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งท่านก็บอกอยู่แล้วใช่ไหม ว่าจะต้อง อุคาโกศลเนี่ยนะนะ อะไรก่อนนะ คันนาอนุพันธนาปุตนาถาปนาอะไรต่ออะไรนะ คันนาคันนาคันนาก็นับนะ นะเวลาลงเข้า ฝึก เข้ามาแล้วก็กระทบนะครับตรงกระทบ ถ้ากระทบนาน นะ ก็ยาว ถ้ากระทบนิดหน่อย แล้วก็หมดไปอย่างนี้ก็สั้น นะครับถึงออกก็อย่างนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยใจก็อยู่กับลมจริงๆแบบนี้นะครับอย่างนั้นเลยเป็นความรู้สึกตัวได้ แต่ที่ทำกันไม่มีความรู้สึกตัว ถึงอย่างนี้ก็มีนะ อ่า แบบปฏิบัติรูปนามนั่งยืนเดินนอนนี่แหละ ถ้าไม่เป็นก็ไม่มีไม่ได้ความรู้สึกตัว นะ ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆนี่ความรู้สึกตัว เพียงแต่ว่าโอกาสที่จะได้มันมีถ้าปฏิบัติแบบนี้ นะ แล้วยิ่งไปสอนเนี่ยมัน ผิดแปลกออกไปอ่ะเช่นอย่างนั่งเป็นรูปรู้ว่านั่งเป็นนามเดินเป็นรูปรู้ว่าเดินเป็นนาม ความรู้สึกตัวที่ไหนมาแบบนี้ ได้แต่บริกรรมไปตลอด คือเขาต้องรู้ทั้งรูปทั้งนาม ไปพร้อมๆกัน นะ นั่งเป็นรูปรู้ว่านั่งเป็นนาม ยืนเป็นรูปรู้ว่ายืนเป็นนามนะ บางทีเผลอ นะครับ เผลอเพราะไอ้ความที่ท่อง ยืนตั้งนานแล้วยังนั่งอยู่เลย นั่งเป็นรูปรู้ว่านั่งเป็นนามอ้อยืนยืน นะ นึกได้ <laughs> ก็ยืนเป็นรูปรู้ว่ายืนเป็นนามต่อไปอีก
เจริญพรทีนี้จะรู้ทั้งรูปทั้งนามเนี่ยพร้อมกันเลยได้ไหม
ไม่ได้หรอกอย่างเดียวก็ไม่เห็นจะรู้
เราดูรูปอิริยาบถใดบทหนึ่งแล้วก็ทุกข์เกิดขึ้น ขณะนั้นแล้วเราก็รู้รูปด้วยรู้ทุกข์ด้วย
<coughs> คือ
ชื่อว่ารู้ทั้งรูปทั้งนามพร้อมกันไป
ไม่ใช่เราไปตั้งใจรู้ถ้าเขารู้เองอย่างนั้นได้ ครับแต่อย่างนั้นได้ นะแต่ว่าที่พูดเนี่ยคือไปตั้งใจให้รู้ ไปกำหนดเป็น ยังกับหลักสูตรกันไปเลย นะว่าจะต้องรู้ทั้งสองอย่างนะ นะเวลานั่งนั่งเป็นรูป แล้วก็รู้วันที่รู้ว่านั่งเนี่ยเป็นนาม นะ ไม่รู้ละอะไรก็ตามไอ้ที่ถูกรู้จะต้องเป็นรูป นะหน้าขันตรงที่ว่าฟุ้งเป็นรูปรู้ว่าฟุ้งเป็นนามไอ้ฟุ้งเป็นรูปที่ไหนแล้วฟุ้งเป็นนาม นะเรื่อยเปื่อย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความรู้สึกตัวอะไรไม่ต้องพูดถึงนะ นะ <coughs> ได้แต่ท่อง <coughs> จิตสงบ ได้นะครับด้วยอำนาจความเราบริกรรม เป็นสมาธิได้แต่ไม่ใช่สมาธิที่พระพุทธเจ้าประสงค์ มันไม่ได้เป็นสมาธิที่ เป็นปัจจัยแก่การละกิเลสนะครับ
อาจารย์ครับในอานาปานสตินี่กับที่เราเจริญอิริยาบถเนี่ยครับ ความรู้สึกตัวนี่อย่างเดียวกันหรือคนละอย่างครับที่ว่าคนละอย่างนะครับ
คนละอย่าง คนละอย่าง คนละคนละอย่างในที่นี้คืออารมณ์ต่างกัน
อ๋ออารมณ์เป็นบัญญัติกับเป็น
ครับ อ่า
ปรมัตถ์
ไม่ใช่อานาปาน
เอ้มันก็เป็นปรมัตถ์เหมือนกันนะฮะ
สติเขาเขาก็ปรมัตถ์แต่ลม
อ๋อแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนามอะไรรูปอะไรใช่ไหม
ครับ ครับ สัมปชัญญะความรู้สึกตัวก็ มันก็มีตั้งหลายอย่างไงสัมปชัญญะมีตั้งสี่อย่าง ครับท่านผู้ใดมี อะไรใครจะไต่ถามอยู่ไหมครับ
แนะนำการกำหนดเวลา โดยวิธีหลับตา
โดยวิธีหลับตา
นะคะเพราะบางที
และวิธีนี้ใครบอกว่ายังมันมีอยู่อะ วิธีหลับตา
บางทีกลางกลางคืนกลางวันคือปกติจะกำหนดโดยลืมตารู้สึกสะดวกแต่พอกลางคืนเนี่ยมันลืมตาไม่สะดวกจะจะหลับตาแต่มันมันมันดูไม่ได้
ก็เราไม่ต้องไปสนใจว่าหลับตาหรือลืมตาอะไร เวลานั้นสะดวกลืมตาสะดวกก็ลืมตาไป ลืมตาไม่สะดวกเพราะแสงจ้าไปจะหลับตาก็ได้ นะ ไม่ได้สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นกฎเป็นเกณฑ์อะไรเลยนะตรงนี้นะ มีไอตอนเข้าประชุม วิปัสสนาก็ถาม ตั้งปัญหาถาม ว่า อย่างไรชื่อว่าทำกรรมฐาน อาจารย์กรรมฐานท่านหนึ่งเฉลยว่า หลับตาชื่อว่าทำถ้าไม่หลับไม่ทำคนฟังก็ร้องอ้อกันเป็นแถวเข้าใจง่ายจัง <laughs> ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ หลับตานั่นแหละทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถึงลืมตาก็เหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็สบายสิใครที่อาจารย์บอกว่านี่ยังทำกรรมฐาน ก็ลืมตาอยู่เรื่อยๆก็แล้ว ไม่ <laughs> นั้นไม่ทำ <coughs> อย่าไปสนใจเลยครับเรื่องลืมตาหลับตาสะดวกยังไงก็อย่างนั้น เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยหลับไม่ได้ถ้าหลับแล้วจะหลับตาแล้วจะต้องง่วง ชิน ถ้าลืมตามันพอจะได้เห็นแสงสว่างไง ในการที่ได้เห็นแสงสว่างเนี่ยเป็นเครื่องบรรเทาความง่วงได้ประการหนึ่งเหมือนกัน หลับตาไม่ได้ผมก็ไม่ได้แต่คืนหลับไป
ไม่เห็น
ไม่อะไรอ่ะ
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกในรูปนอนเนี่ยมันมันจะเบลอๆว่างๆไปหมดแต่ว่ามันรู้สึกคิดว่า
อ๋อ
หลับตามันจะเหมาะกว่าอยากจะให้อยากจะหลับตา
กลางคืน ไม่ใช่ดิที่ว่าไม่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 รู้ว่าคือลืมใช่ไหม
ค่ะนอนหลับแต่นอนไม่หลับอันนี้อยากจะหลับตา แต่ถ้าหลับตาก็จะเหมือนว่า
อ๋อ ก็นอนแล้วที่ดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเรานอนนะพอไม่หลับนะ
มันไม่หลับ มันไม่สะดวก
อืม ก็ลืมตาโพลงมันแต่ในความมืดนั่นแหละถ้าถ้านอนไม่หลับ แต่เห็นว่าเออหลับตาได้ดูไม่ได้อ่ะก็ลืมซะสินะยังไงยังไงก็นอนไม่หลับอยู่แล้ว
ตื่นไม่เดี๋ยวจะหลับ
นะ น่าปัญหาเกี่ยวกับว่า ไอ้ที่ดูไม่ได้นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับหลับตาไม่หลับตา
แต่ที่หลับ
ทำไมถึงดูไม่ได้เวลาหลับ
อาจารย์ถ้าอยากจะหลับค่ะ
ก็อยากจะหลับ
อยากถ้าอยากจะหลับก็เลยหลับตาก็เลยไม่หลับ
อ่า แต่ว่าต้องแต่ว่าดูใช่ไหมพอเห็นว่าไม่หลับแล้วก็จะดู และดูไม่ได้ อย่างนั้นหรือไง
หลับตาแล้วรู้สึกว่าดูไม่ได้แต่ว่ามันนอนไม่หลับ
อืม
ก็เราก็คิดว่าอยากจะกำหนดโดยใช้การหลับตา
อืม อ๋อ
ให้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 รู้สึกที่ใจ ไม่ให้อย่างนั้น จะทำไม่ได้
ต้องออกไปที่ท่านอนนั่น ออกไปที่ท่านอน ไม่ใช่อยู่ที่ใจ คืออย่างนี้ถ้าหากว่า เราดูรูปนอนและนอนไม่หลับก็อย่าดู ทิ้งไปเลยไม่ต้องดู นะ อย่าไปห่วงกรรมฐานเนี่ย บางคนไม่ได้นะตั้งใจไว้ทีเดียวว่าจะต้องหลับไปพร้อมกับกรรมฐาน ผมเนี่ยเสมอเมื่อก่อนนะ คือมันมันเป็นปฏิปทาของพระโยคาวจรที่เราอ่านมาในตำราจิตไม่มีพลาดจากกรรมฐาน นะหลับก็หลับไปพร้อมกับกรรมฐาน อ่าดูรูปนอนไปหลับปั๊บไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นึกว่าปฏิปทาอย่างนั้น บัณฑิตสรรเสริญอะไรทำนองนี้นะ เป็นคนไม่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  ไม่ปล่อยใจสติเลอะเทอะก่อนจะหลับอะไร เรายังอยู่ในขั้นอบรมสติสัมปชัญญะอะไรก็ยังอ่อนอยู่ นะต้องค่อยๆอบรมไป ถ้าไปบังคับให้รู้ไปหมดนั่นนะครับ เดี๋ยวก็จะเครียดเดี๋ยวก็จะล้าเดี๋ยวก็จะปฏิบัติไม่ไหว นะยังไม่ถึงกำหนดที่จะออกก็จะออกเสียก่อนนะเพราะมันไม่ไหวเอาเสียจริงๆนะ เหมือนคนที่ยัง ไม่แข็งแรงอ่ะ เพิ่งฟื้นไข้เป็นไข้มาหายแล้ว ฟื้นแล้วก็จริงแต่ยังไม่แข็งแรงอ่ะ แล้วก็รีบทำงานหนักแล้ว นะไปขนอิฐขนหินทำนั่นทำนี่ที่เป็นหางานหนัก อาจจะทำได้ นะขนดินขนอิฐได้สักเที่ยวสองเที่ยวแต่ประเดี๋ยวสักประเดี๋ยวก็พับแล้ว นะ ต้องรอให้แข็งแรงดีซะก่อนจึงจะนะพอถึงแข็งแข็งแรงดีแล้วก็รู้เองอ่ะว่ากำลังตัวสักแค่ไหนทำได้สักแค่ไหน นี่ก็เหมือนกัน แม้เราจะ ให้มีสติตลอดเวลาให้มีความรู้สึกตัวตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ นะทั้งทั้งที่เรายังอบรมน้อยเรื่องนี้ ธรรมะเหล่านี้ยังไม่แข็งแรง ก็เท่ากับไปโหมใช้งาน ให้รู้ให้มากๆอะไร เดี๋ยวก็พับเสียก่อนนะครับลาซะก่อน ค่อยเป็นค่อยไป ไอ้ที่นอนไม่หลับอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้ นะ แต่ที่นี่ตอนนี้หลายสาเหตุนอนไม่หลับ สาเหตุที่ พิเศษเฉพาะหน้านี้ก็คือร้อน กลางวันยังกับพระอาทิตย์ขึ้นสักสองดวง <laughs> ร้อนจริงๆในเดือนพฤษภาร้อนกว่าเดือนเมษาสิ อีกประการหนึ่งที่นอนไม่หลับ กลางวันอาจจะดูรูปนอนมากไปก็ได้ <laughs> ครับมีอะไรอีกไหมครับ ท่านผู้อื่นมันก็ได้ที่กำลังปฏิบัติอยู่นะ พูดคุยกัน เอาละถามสักถ้าไม่มีคำถามอะไรนะผมก็จะมีเสียเอง จะถามสักนิดนะนะ เพราะไอ้จุดนี้รู้สึกว่าสำคัญโดยเฉพาะสังเกตท่านอาจารย์ปราณี ท่านจะให้ความสำคัญกับ ไอ้ตรงจุดนี้นะครับมาก คือเวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถ นะ ผู้ปฏิบัติเมื่อจะเปลี่ยนอิริยาบถควรรู้เสีย เสียก่อนว่าเปลี่ยนทำไมอย่างนี้ใช่ไหม ควรนะไม่ใช่ต้อง นะควรรู้เสียก่อนว่าเปลี่ยนทำไมอย่างนี้ใช่ไหม ถูกหรือไม่ถูก ช่วยตอบที ควรรู้เสียก่อนว่าเปลี่ยนทำไม ถูกหรือไม่ถูก
ไม่
ไม่ถูกยังไง
รู้หรือไม่รู้ก็เปลี่ยน
อ่าก็ควรรู้ไง รู้ไม่รู้ก็รู้ไม่รู้ก็เปลี่ยนก็ไม่ต้องเข้ากรรมฐานก็ได้ แต่นี่เขามาปฏิบัติ มีการเจริญสติมีการเจริญปัญญา
รู้ว่าเปลี่ยนทำไมของอาจารย์หมายถึงว่ารู้ว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์ใช่ไหม
อ่า ควรจะรู้เสียปลอกก่อนว่าเปลี่ยนทำไมอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ควรเปลี่ยนไปเฉยๆควรจะรู้ว่างั้นเถอะ ใช่ไหมฮะ เวลาทุกข์เกิดขึ้นแล้วควรจะรู้ว่าเปลี่ยนทำไม ไม่มีใครอาสาตอบกันเลยเหรอ แม้แม้ไม่มีหรอกนะกับดักกับเด็ก กับดักถ้าก็เป็นกับดักติดกับไม่เห็นมันมีโทษอะไร มีแต่คุณนะ นะในกรงดักอันนี้ฮะ
มันเป็นไงต่อ
นะ ถูกนะ ท่านผู้อื่นจะรับรองไหมว่าถูกว่าควร ไม่ถูกก็มีไงถูกก็มี เอาที่ว่าถูกซะก่อนทำไมถึงว่าถูกครับ ที่ควรจะรู้อย่างนี้ซะก่อนทำไมถึงว่าถูก
เพราะที่ถูกเพราะ ถ้าไม่ไม่ไม่รู้ไว้ก่อนนี่เวลาเปลี่ยนไปแล้วก็จะเปลี่ยนไปด้วย ตัณหา
อ่า
จะอยากเปลี่ยนบ้าง
อ่าสำคัญ อ่าท่านผู้อื่นเหตุผลที่ว่าไม่ถูก
รู้เหตุที่ต้องเปลี่ยนก็พอ ไม่ต้องรู้ว่าเปลี่ยนทำไม
อืม อ่า เห็นด้วยไหมครับ เดี๋ยวก่อนเลย การเปลี่ยนแก้ทุกข์ก็เป็นสิ่งที่ควรรู้ใช่ไหม อ่าเป็นสิ่งที่ควรรู้ และสิ่งที่ควรรู้ที่ยิ่งไปกว่านั้นมีไหม ความเป็นของไม่เที่ยงก็เป็นสิ่งที่ควรรู้ ความเป็นทุกข์ก็เป็นสิ่งที่ควรรู้ความเป็นอนัตตาก็เป็นสิ่งที่ควรรู้ นะ ในเวลานั่งอยู่รูปนามที่เป็นไปในเวลาที่นั่งอยู่เที่ยงหรือไม่เที่ยง อ่าไม่เที่ยง แล้วก็ควรรู้ไหม นะ ควรรู้ไหมว่าไม่เที่ยง
ไม่ใช่วาระที่จะต้องรู้
<laughs> เป็นสิ่งที่ควรรู้ก็จริง เป็นธรรมที่ควรรู้ก็จริง แต่ว่าใครละเป็นผู้รู้ ปัญญาเป็นผู้รู้และเรามีแล้วแล้วปัญญา ไตรลักษณ์เป็นสิ่งที่ควรรู้พระนิพพานเป็นธรรมที่ควรรู้ นะ ควรรู้ทั้งนั้น เพราะรู้แล้วพ้นทุกข์ได้ ถึงได้ว่าควรรู้ นะ เวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถ ความจริงก็คือว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์ นะครับความจริงอันนี้ก็เป็นสิ่งควรรู้ นะ ทีนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนอิริยาบถ เราก็ควรรู้ซะก่อนว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์ นะถูกไหม ถามใหม่อีกที <laughs> ควรรู้ไหมเปลี่ยนทำไมอะไรนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ จะทรงกายในอิริยาบถไหนก็ตาม นะก็ต้องรู้ว่ามันเป็นของไม่เที่ยง เพราะเพราะความเป็นของไม่เที่ยงก็ควรรู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าทำไมไม่เอามั่งอ่ะใช่ไหม ความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาอะไรทำไมถึงไม่เอามั่ง นะจะเอาตรงตรงแก้ทุกข์ตอนจะเปลี่ยนอย่างนี้เท่านั้น นะครับ เขาไม่ให้ไปทำ ทำรู้พูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับความรู้ คือปัญญาเป็นผลของโยนิโสมนสิการ นะท่านบอกว่าโยปัญญาเนี่ยมีโยนิโสมนสิการเป็นอาหาร คือเป็นปัจจัย นะเพราะฉะนั้น นะเวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถนั่นนะครับ เราเรียนมา ว่าความรู้ว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์นั้นเป็นปัญญาเกิดจากโยนิโสมนสิการ หน้าที่ของเราในเวลานั้นคืออะไร นะคือทำโยนิโสมนสิการให้เกิดเท่านั้น ไม่ใช่ไปทำปัญญาให้เกิด ถ้าหากไปทำปัญญาให้เกิดเปลี่ยนแก้ทุกข์นะอย่างนี้ไม่ใช่ความรู้เลย กลายเป็นอะไรนะ เรียนมาและบริกรรมตามความจำจากความจำที่เรียนมานะ ให้มีโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการในที่นี้ก็คือใส่ใจทุกอย่างเดียวเท่านั้น จะเปลี่ยนไปเพื่ออะไรไม่ได้อยู่ในใจเลย นะ ไม่งั้นก็ได้หมดแหละ นั่งอยู่ รูปนั่ง รูปนั่งไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา รูปนั่งน่าเบื่อหน่าย แม้รูปนั่งมันน่าจะหลุดพ้น นะ ในที่สุด พระนิพพานก็ควรรู้ว่า จะได้หรือเปล่าก็จริงๆก็เห็นนะไม่ได้ นะถ้าสูงสูงขึ้นไปมากได้เห็นชัดว่าไม่ได้ นะแต่ทีนี้ ระดับต่ำๆอยู่เนี่ยมันแยกยาก นะครับ ความจริงก็ เป็นอย่างเดียวกันคือว่า เป็นความรู้ของปัญญา ซึ่งจะเกิดได้เพราะมีโยนิโสมนสิการ เรายังไม่รู้หรอกครับเราทำตัวเป็นคนไม่รู้ดีกว่า ว่าทำไมต้องเปลี่ยนอิริยาบถ นะ แล้วธรรมะก็จะได้แสดงความจริงเอง นะ ว่าเปลี่ยนอิริยาบถทำไม ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมะแสดงความจริงเองนะ ฉันขอพระโยคาพวจรแสดง ว่าจะเปลี่ยนแก้ทุกข์แล้วนะ นะผิดกันนะผิดกัน นะ ต้องทำเหมือนกับว่าไม่รู้เลยว่าเขาเปลี่ยนกันไปเพื่ออะไร นะแต่ว่าของจริงในเวลานั้นนะนะก็เป็นปัจจุบันอยู่คือทุกข์ นะนั้นเท่านั้นนะที่เรารับรู้ไว้แค่นั้น นะครับ ต่อจากนั้นอะไรจะเกิดขึ้นไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะจัดแจงซะเอง แค่นี้ยังเป็นการทำกรรมฐานเลยคิดดู นะเพราะฉะนั้นในเรื่องทำกรรมฐานนี่มันเป็นแสนจะธรรมดารังเกียจก็ทำไมก็ไม่ทราบนะ ถ้าไป ว่าซะเองมาเปลี่ยนแก้ทุกข์อะไรอย่างนี้นะครับเป็นการทำกรรมฐานอยู่ดีแล้วก็อย่างไหนง่ายกว่าล่ะอ้าวคิดดูสินะ แค่ใส่ใจทุกข์จะต้องง่ายกว่าเพราะมันไม่ต้องไปรู้อะไร นะแค่แค่ว่าใส่ใจทุกข์ทุกข์มีอยู่แล้วไม่ใช่ไปเที่ยวควานหาเพื่อจะใส่ใจที่ไหน นะมีอยู่แล้ว เช่นเดียวกับรูปนั่งเดินยืนนอนที่มีอยู่แล้วเห็นไหม ก็ใส่ใจรูปนั่ง ใส่ใจรูปยืนใส่ใจรูปเดินใส่ใจรูปนอน เพราะเวลานั้นอาการนั้นๆกำลังปรากฏเป็นปัจจุบัน นะ แล้วก็ใส่ใจนะพอใส่ใจแล้ว นะนี่ก็เหมือนกันนะเรื่องรูปนั่งเดินยืนนอนนี่ก็เหมือนกัน ใครบอกว่าพอนั่งอยู่ให้รู้ว่าเป็นรูปนั่งใครบอก นะ ยืนอยู่ก็ให้รู้ว่าเป็นรูปยืนนะ ใครบอก อาจารย์ที่มีประสบการณ์จะไม่พูดอย่างนี้หรอก นะ มีสติออกไปที่ท่า ใส่ใจอารมณ์นี้อยู่ ไม่เที่ยวส่งใจไปหาอารมณ์อื่นภายนอก นะ เรียนมาแล้วนี่ครับว่าท่านี้ คือรูปนั่ง นะครับ และที่มันเรื่องอะไรจะต้องมาทำความรู้ ให้มันมีอีกรูปนั่งรูปนั่งรูปนั่งต่อไปอีกล่ะ นะครับ นี่แหละ ไอ้ที่เรียนมาเนี่ยก็เข้ามาตัดสินเองที่ตอนนี้ นะ ถ้าเรา มาเที่ยวกำหนดเอาว่าอ่าเป็นรูปนั่งรูปนั่งรูปนั่ง ก็เหมือนกับว่าไม่ได้เรียนมาเลย แล้วเรียนมาทำไมไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ได้ <laughs> นะ เขาเรียนมาเพื่อจะให้เก็บความเข้าใจเอาไว้ใช้ เวลานั้นสำรวมอยู่กับอาการนี้ นะใส่ใจอาการนี้อยู่ นะครับเรียนมาแล้วว่าอาการนี้คือยังไงปัญญาก็ย่อมเข้ามาตัดสินได้ ว่าที่ดูอย่างนี้คือรูปนะ เพราะว่าเราคอยสำเนียกว่าดูอะไรอยู่อ่ะ มันเป็นก็โอกาส ให้ปัญปัญญาเกิดได้เพราะว่าไอ้ที่ดูคือรูปนั่ง นะครับเพราะเรียนมาว่าอันนี้เป็นรูปนั่ง นะ ไม่เห็นต้องไป ย้ำอะไรกันเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วเห็นไหมง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น นะ ที่ท่านมหาบุญชูท่านสอนว่าไม่ต้องทำอะไรหมายถึงอย่างนี้นะ นะแล้วไม่ดีกว่าแล้วไม่เป็นภาระอะไรสักเท่าไหร่
อาจารย์คะ เอ่อบริกรรมหรือว่าที่ว่าต้องรู้ว่าเอ่อเปลี่ยนเพื่อแก้ทุกข์หรือว่า บริกรรมว่าเป็นรูปร่างอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
ตรงนี้คือทำกรรมฐาน
ทำทำทำแต่ว่าอย่างนี้นะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยจะพูดถึงกัน ว่าทำไปพูดไอ้ที่มันแต่งท่าอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้านั่งคูบัลลังก์ก็ทำกรรมฐาน นะ ถ้าเดินเดินเป็นจังหวะทำกรรมฐาน เดี๋ยวคนฟังฟังเข้าจะเข้าใจไปว่าถ้าไม่แต่งอิริยาบถแล้วก็ไม่ทำ ไม่จำเป็น ไม่แต่งอิริยาบถก็ทำได้ นะ แค่ว่านั่งลงเพื่อจะดูรูปนั่งอย่างนี้ก็ทำแล้ว นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะทำเนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นกว่าจะไม่ทำกันได้ก็ <laughs> ก็นานหน่อยนะนานหน่อย
หลังจากเลิกบริกรรมแล้วเนี่ยยังฟังกรรมฐานอยู่ได้ไหม
ได้ บางทีไม่เกี่ยวกับบริกรรมก็มี นะ เช่นว่า ปฏิบัติคราวนี้เอ๊ะมันได้อารมณ์ดีหมายใจว่า ต่อไปจะได้ได้อย่างนี้ นะไม่เห็นบริกรรมอะไรเลยทำ จัดขึ้นมา เอ๊ะนั่งด้านทิศตะวันออกตอน ตอนอ่าเช้าเอ้ตะวันตกตอนเช้าเช้าแดดไม่ส่งมาดั้งทุกตรงข้าม นะ จิตสงบอยู่กับปัจจุบันดีนะ นะ ก็หมายเอาไว้ นะ เพราะไอ้อย่างนั้นน่ะดีไง <coughs> ไม่ฟุ้งซ่านไม่วอกแวกนะครับ แหมสำรวมดีอะไรต่ออะไร หมายเอาไว้อีกพรุ่งนี้ถ้าตอนเช้าแล้วเราจะมานั่งด้านนี้ นะครับมันก็มีติดเข้ามานะ มีความมุ่งมา่ปรารถนาจะได้ ภาวะนั้นอีกนะครับ ก็ทำไม่เห็นต้องบริกรรมอะไรเลยนะ นะเพราะว่าอาการที่เรียกว่าทำกรรมฐาน มันมีหลากหลาย ไม่ใช่อย่างเดียว นะ จะพูดอย่างนี้ก็ได้ว่า เรื่องของทุกคนปฏิบัติเพียงแต่ว่า ค่อยๆละการทำกรรมฐาน ไม่ใช่ทำอะไร ค่อยๆละกรรมการทำกรรมฐานไปตามลำดับ นะ ไม่ใช่มาดูรูปนาม นะไม่ใช่มา ทำจิตให้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน ค่อยๆละ การทำกรรมฐาน บางสำนักเห็นก็แล้วเหมือนบางทีก็เหมือนว่าดี เช่นหน้าที่ของท่าน คือการกำหนดรูปนามเท่านั้น แบบติดไว้ทุกกติ ท่านก็เคยอยู่นี่ <laughs> อ้อมน้อยนะ ไอ้ผมมันเหลือบเข้าไปทุกเห็นก็ทุกทีแล้วเออปุ๊บทุกทีนะครับ ไอ้เพราะเราก็อยากบางทีก็อยากจะสบายบ้างปล่อยใจเพื่อบ้าง แต่พอเลี้ยวมาข้างฟ้าเจอไอ้นี่ครับพรึบเกร็งนี่นะ <laughs> ก็บอกกันหน้าที่ของเราต้องดูรูปนามเท่านั้นนี่นะสำรวมระวังอะไรขึ้นมาจ้ะ นะเพราะว่า ถ้าหากไม่ทำตามที่เขาว่ามันก็คล้ายๆกับไม่ซื่อสัตย์ นะมาอยู่สำนัก ของแค่นี้เรารู้อยู่แล้วเนี่ยผู้ปฏิบัติต้องกำหนดนามรูป พอก็มาย้ำแค่นี้มันถูกแล้วถูกของเขาแล้วว่าไง นะ เรามันเที่ยวเหลวไหลเอง นะพอหันปั๊บปุ๊บเกรงเลย <laughs> หยุดนิ่งกับที่ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยไปตลอดจนกระทั่งถึงวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นพิจารณาไปพิจารณามา คำพูดบัญญัติเพียงแค่นี้นะครับสร้างความเข้าใจผิดได้ นะ อาจจะเจตเขาอาจจะเจตนาดีในลักษณะหนึ่งคือว่าตักเตือน ให้สำรวม นะจะไปเที่ยวพูดเที่ยวคุยกับคนนั้นคนนี้ ให้จะเอายังไงดีอ๋อตรงนี้ว่าหน้าที่ดูรูปนามนะ ไม่ใช่หน้าที่ไปพูดคุยกับใครหรือหน้าที่เป็นอาจารย์กรรมฐานที่ไปบอกใครตัวเองเวลานี้ก็ปฏิบัติ นะคงจะเตือนอย่างนั้น แต่ว่าไอ้คำเตือนนะสินะตีความกันไปได้ต่างๆนะ
อาจารย์คะเออที่ว่าทำกรรมฐานเนี่ยหลายๆคนเข้าใจว่าเดินย่องย่องหรือว่านั่งอะไรเนี่ยเป็นการเป็นการทำกรรมฐานแต่จากที่ฟังวันนี้ทำไมสำนักไม่ว่าจะเลยว่าหนึ่งสองสามนี่การทำกรรมฐาน
อ่าเดินเป็นจังหวะสิ อ่า ไม่ได้มันไม่เหมือนกันนะ แต่ แต่ละคนนะถ้าว่านะมันจะเป็นระเบียบ